อยู่นำเพิ่นมาเลยเท่าซุมื้อนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ อั่น แม่ต้อยก็ยังคงอยู่ อยู่นี่ แล้วก็เวลาว่างว่างจั่งซี้ แม่ต้อยก็ทำงานบ้านให้เพิ่นพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วยช่วยช่วยกันไป เพราะว่า แม่น แม่ต้อยทำงานบ้านนำค่ะ เพราะว่า ลูกเต้านั่นก็ไปมีครอบครัวหมดแล้ว ก็เหลือแต่แม่ต้อยผู้เดียว แม่ต้อยก็เลยว่าอยู่แบบง่ายง่ายก็เลยว่า เข้ามาอยู่ใน อั่น สำนักงานนำเพิ่นเลยค่ะ ก็เลยว่าเรามีหยังเราก็ช่วยเหลือช่วยหยังกันไป ทำงานอยู่ในหั้นช่วย สวัสดีค่ะ แม่ต้อยคือเก่าเด้อค่ะ แม่ต้อยคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ อั่น มาธุระค่ะ มาธุระอยู่มุกดาหาร อยู่ตลาดอินโดจีนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้แม่ต้อยสิเปิดคลิปอิหยัง มื้อนี้เราสิเปิดคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่งน้อ เดี๋ยว เดี๋ยวคอยติดตามเนาะค่ะเนาะว่าสิเปิดคลิปอิหยังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ว่าเราสิมามุกดาหาร เรามาหยัง มาธุระหยัง มาซื้อหยังเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ติดตามแม่ต้อยค่ะ อุ๊ยหนาว ค่ะ ตอนนี้ อั่น เราก็ซื้อของอยู่ตลาดแล้ว เลยแล้วล่ะค่ะ ซื้อของอยู่ตลาดแล้วแล้ว บัดนี้เราก็เลยว่ามันค่ำก็เลยถือโอกาสค่ะ เอา เอาโลดบ่เป็นหยัง ก็เลยถือโอกาสมากินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแลงอยู่ อั่น เราสิมากิน มัน มัน มันหนาวพี่น้อง อยู่ริมโขงมันหนาว ก็เลยมากิน
เนี่ยเนี่ยเป็นสะพานสะพานบอก
จ้า มากินอยู่ริมโขงเนาะค่ะ มันก็เลยถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวเนาะค่ะเนาะ
เว้าเว้าดังกว่านี้ก็ได้ดอก
บัดนี้ถือโอกาสกินข้าวแลงแล้วก็มากินเนื้อย่างมันหนาวพี่น้องอยู่ริมโขงหนาวหนาว กินแนวร้อนร้อนจักหน่อย มันจั่งสิอุ่นนะ อุ่น อุ่นเคียงพร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ อั่น มื้อนี้แม่ต้อยก็สิถือโอกาสเนาะค่ะ ถือโอกาสเว้า เว้า ไอ้ อันนี้ว่าเคยมีแฟนคลับทักมาถามว่าแม่ต้อยเป็นหยังคือได้มาอยู่กับแพรวพราว แล้วก็มาอยู่จั่งใดเนาะค่ะ อั่น <coughs> เคยมี อั่น แฟนคลับ อั่น ถามแม่ต้อยเนาะค่ะว่าแม่ต้อยนี่มาอยู่นำแพรวพราวจั่งใดคือได้มาอยู่กับแพรวพราวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่ต้อยสิเว้าให้ฟัง แต่ที่ที่เดิมๆก็แม่ต้อยก็เป็นคนบ้านนี่ล่ะค่ะเป็นคน บ้านหินเหล็กไฟอะล่ะบ้านแพรวพราว แต่ก่อนนี่ ลูกของแม่ต้อยนี่เคยมาเป็นแดนเซอร์ แดนเซอร์ให้แพรวพราวเนาะค่ะรุ่นก่อนก่อนไปพู้นล่ะรุ่นแต่โดนโดนพู้นล่ะก่อนแม่ต้อยได้เข้ามาอยู่ในนี้ บัดนี้เวลาสมัยแต่กี้เนาะพี่น้อง อั่นลูก ไปไสมาไสก็บ่คือเดี๋ยวนี้เนาะมันก็ไปที่ยากยากแหน่บัดนี้ ก็เลยมา มานำลูกเนาะค่ะเนาะมานำลูกเวลาลูกไปเต้นไปหยังจั่งซี้ อั่นเพิ่นก็สิว่าให้แม่ไปนำไปดูแลลูกจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเกิดเป็นว่า แม่ต้อยก็เลยได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้เพราะว่าไปดูแลเด็กเด็ก ดูแลเด็กเด็ก อั่นแดนเซอร์บัดก็เลยอยู่ไปอยู่มาก็เลยพอดีก็ไปจัดชุดจัดหยังให้เพิ่นนำเนาะค่ะเนาะจัดชุดให้แดนเซอร์พร้อม ก็เลยได้อยู่มาอยู่มา อยู่นำแพรวพราวมานี่สิบห้าปีแล้วเดะค่ะ อยู่อยู่จนจนเฒ่าเนาะโอ๊ย อยู่จนเฒ่า แม่ต้อย อยู่มานี่สิบกว่าปีแล้วค่ะอยู่กับแพรวพราวมานี่บัดนี้พอต่อมาต่อมาจั่งซี้ ลูกสาวก็ ก็ก็ได้ออกออก อั่นแบบว่าหยุดหยุดเต้นหยุดหยังไปจั่งซี้นะค่ะบัดนี้แม่ต้อยก็เลยก็เลยอยู่เพราะว่ามัน เดิมเดิมมันก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วก็เลยไปมาหาสู่กันก็เลยอยู่นำเพิ่นมาเลยเท่าซุมื้อนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ อั่นแม่ต้อยก็ ยังคงอยู่อยู่นี่แล้วก็เวลาว่างว่างจั่งซี้แม่ต้อยก็ทำงานบ้านให้เพิ่นพร้อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วยช่วยช่วยกันไปเพราะว่า แม่นแม่ต้อยทำงานบ้านนำค่ะเพราะว่า ลูกเต้านั่นก็ไปมีครอบครัวหมดแล้วก็เหลือแต่แม่ต้อยผู้เดียวแม่ต้อยก็เลยว่าอยู่แบบง่ายง่ายก็เลยว่า เข้ามาอยู่ใน สำนักงานนำเพิ่นเลยค่ะก็เลยว่า เรามีหยังเราก็ช่วยเหลือช่วยหยังกันไปทำงานอยู่ในหั้นช่วยกันไปทำความสะอาดทำหยังช่วยกันไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นอันว่าแม่ต้อยก็เลย ได้อยู่นี่ประจำ เพราะว่า แม่ต้อยก็ ก็อยู่กับส่ำว่าลูกว่าเต้า หมดซุคนล่ะอยู่ในหั้น
ผูกพันเนาะ
แม่นผูกพันกัน อั่นเป็นลูกเป็นเต้ากันหมดบัดก็เลย อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอยู่มาจั่งซี้ล่ะเท่าซุมื้อนี้ล่ะค่ะเพราะว่าขนาดว่า ลูกออกแล้วแม่ต้อยก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับเพิ่นคือเก่าค่ะเพราะว่ามันเป็นความผูกพันกันมาตั้งแต่ ใดแล้วนะค่ะ อยู่นำเพิ่นมานี่ก็สิบกว่าปีแล้ว ทีนี้แม่ต้อยก็
ผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงหยัง
ที่แรกก็ แม่ต้อยก็ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่าชีวิตของแม่ต้อยมันก็อยู่แบบง่ายง่ายเรียบเรียบง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะ ก็เลย ก็เลยอยู่นำเพิ่นมาเรื่อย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 มากับลูกหลานยามมื้อแลงมาก็ม่วนเสเฮฮากันตามประสา จั่งซี้ล่ะที่ว่าพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ อั่น ประวัติที่ว่าแฟนคลับถามว่าแม่ต้อยเป็นหยังคือได้มาอยู่ตรงจุดนี้ ก็คือนี่ล่ะค่ะ ตรงจุดนี้ล่ะค่ะที่ว่าแม่ต้อยตอบ ตอบแฟนคลับให้รู้ว่าแม่ต้อยคือได้เข้ามาอยู่ในนี้จั่งซี้นะค่ะ บัดนี้เราสิ เราสิพากินเด้อค่ะ
เออกินข้าวซะก่อน
ค่ะ เดี๋ยวบัดนี้เราสิพากันกินข้าวซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้ามีอิหยังอยากถามแม่ต้อยก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาว่าอยากถามแม่ต้อยเรื่องหยังเรื่องหยังซี้ก็ถามมา แม่ต้อยสิตอบ แต่ว่าที่มีคอมเมนต์มาว่าแม่ต้อยคือได้มาอยู่ตรงจุดนี้ก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ต้อยก็มีความผูกพันอยู่นี่ เพราะว่าบ้านเกิด เอ๊ย บ้าน บ้าน บ้านก็อยู่บ้านเดียวกันจั่งซี้นะค่ะ เลยไปมาหาสู่กันอยู่จั่งซี้ล่ะตลอดค่ะ ค่ะ บัดนี้เราก็สิพามากินข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะ กินข้าวก่อน บัดแม่ต้อยก็จั่งสิพาไปเลาะอีกเนาะค่ะเนาะว่าสิไปไสอีกจั่งซี้นะค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อบัดเด้อพี่น้อง ค่ะ บัดนี้ บัดนี้เราก็กินข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแล้วแล้วเราก็สิได้เดินทางกลับบ้านเด้อค่ะ สิได้เดินทางกลับบัดนี้ เพราะว่าเราก็มากินข้าวอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ อั่น แม่ต้อย อั่น ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ว่าส่งของมาให้ส่งเสื้อชุดนี้มาให้ แล้วก็ขอบคุณรองเท้าพร้อมเด้อค่ะเด้อ อั่น เอฟ ซี ทางระยองก็ส่งรองเท้ามาให้ แต่ว่าแม่ต้อยก็ขอขอบคุณหลายหลายเนาะค่ะ เทิงชุดเทิงรองเท้าเทิงมาลัยออนไลน์ แม่ต้อยก็ขอบคุณหลายหลายที่ยังคิดฮอดแม่ต้อยยังคิดพ้อแม่ต้อยอยู่ค่ะ ถ้ารักแม่ใหญ่วรรณาก็ฮักแม่ใหญ่วรรณาฮักน้อยน้อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าขอให้นานนานเด้อค่ะเด้อ ถ้ารักแม่ใหญ่วรรณาก็ติดตามแม่ใหญ่วรรณาแหน่เด้อค่ะ รักน้อยๆแต่ให้นานๆนะคะ
มื้อใดก็ไลฟ์สดอีกบอกแฟนคลับเนี่ย
วันที่ ยี่สิบเอ็ดนี่เพิ่นรอบต่อไปเพิ่นสิไลฟ์สามมื้อเดะค่ะ มียี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเราก็สิไลฟ์อีกเดะเนาะแม่นบ่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามค่ะ รอบต่อไปเพิ่นสิไลฟ์สามมื้อ ไลฟ์สามมื้อค่ะก็ก็ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ เพชรโควิดซีซั่น ซีซั่นสามเด้อบัดเนาะ ซีซั่นสามค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปซะก่อนเด้อค่ะ เด้อขอบคุณแฟนคลับ ทั้งมาลัยออนไลน์ ทั้งชุด ทั้งรองเท้า ทั้งหยังที่ว่า มาให้แม่ใหญ่วันนาเนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่วันนานี่ขอบคุณหลายๆค่ะบัดนี้แม่ใหญ่วันนาก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่รักแม่ใหญ่วันนานานๆนะคะ บ๊ายบาย